สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดพาชมถนนค่ะ ถนนเส้นนี้เข้ากรุงเทพมหานครค่ะ บรรยากาศบนท้องถนนตอนนี้ที่แอดเห็นอยู่ เป็นการเคลื่อนตัวของรถไปได้ดีค่ะ วันหยุดวันนี้รถไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ยังมีวิ่งได้เรื่อยๆ ไม่ติดไม่ขัดค่ะ ถนนนี้กว้างมากๆเลยค่ะ ฝั่งละสี่เลนแปดเลนค่ะ ทุกคน ชมบรรยากาศชมต้นไม้ ยังมีร่มเงาของใบไม้ริมทางให้เราได้นั่งพักนั่งชมวิวได้นะคะ หยุดพักรถได้ค่ะเรามาจอดอยู่บนสะพานลอยค่ะ ถ่ายภาพสวยๆ เก็บบรรยากาศของถนนเมืองไทย การพัฒนาการเติบโตของเมืองไทยที่เกิดขึ้นได้เกิดจากภาษีของเราค่ะ เห็นความสวยงามไหมคะ เห็นความสะดวกความสบายที่เรามีใช้ร่วมกันไหมคะ นี่ละประเทศไทยละค่ะ เราไม่เคยน้อยหน้าต่างชาติหรือประเทศใดๆนะคะ การพัฒนาของเราเดินหน้าไปได้ค่ะ ถึงจะช้าบ้างเป็นบางโอกาส แต่เราก็มีความเจริญความสะดวกสบายให้ประชากรในประเทศนะคะ เห็นไหมคะ รถเมล์ รถโดยสาร รถบัส รถตู้ สารพัดรถผัดกันวิ่ง ผัดกันมีมารยาท มีกฎ มีเกณฑ์ มีกติกา รู้จักรอ รู้จักให้สัญญาณจราจร แบ่งปันกันใช้ แบ่งปันกันไปค่ะ เห็นร่มเงาไหมคะ ยังมีให้ผู้คนได้นั่งรอได้พักผ่อน เส้นนี้สามารถไปถึงวงเวียนใหญ่ แล้วออกมาทางฝั่งขวาไปถึงอะไรอ่ะ น่าจะเป็นนครปฐมค่ะ แต่แอดจำไม่ผิดนะคะ ออกฝั่งซ้ายเข้ากรุงเทพค่ะ ไปสะพานพุทธได้ค่ะ วันหยุดวันนี้ รถไม่เยอะค่ะ ใครไปธุระ ใครไปแถวไหนดูจราจรดูกฎดูเกณฑ์ก่อนนะคะเส้นไหนรถเยอะ เส้นไหนรถไม่เยอะ ทางไหนสะดวก จัดไปค่ะ แต่ที่เห็นเห็นอยู่ เสาไฟค่ะ เสาไฟค่ะ ตั้งเป็นระเบียบเลยค่ะ ยามค่ำคืนที่นี่คงสว่างไสว สวยงามน่าดูเลยนะคะ แอดว่า พอเสาไฟสูงไฟก็คงจะสว่างมากๆเลยค่ะ เป็นระเบียบเลย ให้ความสวยงามกับถนนได้ดี